ปัญหาเสียงรบกวนในบลูทูธของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ มักเจอกันมากนะครับสำหรับบลูทูธเครื่องเสียงรถยนต์ทั่วไปนะครับ และก็รับสัญญาณได้ไม่ไกลนะครับ ออกจากตัวรถแล้วสะดุดนะครับ ชุดบลูทูธรถยนต์ 5.0 โมดิฟาย ชุดนี้นะครับ จะช่วยแก้ปัญหาข้างต้นที่กล่าวมานะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการทดสอบกันนะครับ ว่าสามารถรับไกลและก็เสียงขนาดไหนนะครับ
ต่อ BT 5.0 Audio นะครับ
Bluetooth connected.
นี่นะครับอยู่ที่36เมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปต่ออีกนะฮะ นี่นะครับคือระยะที่ยังรับได้อยู่นะครับ ตรงนู้นคือรถที่รับสัญญาณนะครับ นี่นะครับก็ประมาณ40เมตรนะฮะตัวนี้ นี่นะครับ control เพลงอยู่นะครับ นี่นะครับ control เพลงอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่นะครับโน่นนะครับรถนะครับ
สำหรับบลูทูธชุดนี้นะครับ สามารถที่จะติดตั้งด้วยตัวเองได้ง่าย ๆนะครับ ก็จะมีสายสัญญาณนะครับ2ชุดนะครับ แล้วก็ตัวรับบลูทูธนะครับ พร้อมด้วยสายไฟเลี้ยง Modify นะครับ5โวลต์ to 5โวลต์ลดเสียงจีฮัมพร้อมด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ถือว่าครบนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะซื้อไปติดตั้งเองได้นะฮะติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับ จะต่อเข้ากับปลีหรือว่าต่อเข้ากับเครื่องเล่นเดิมก็สามารถที่จะทำได้เองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะอุดหนุนนะครับ สินค้า Channel JEK DIY นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ ในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะเป็น ร้านค้าใน Shopee นะครับ จาก Channel JEK DIY นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ